เออ
ด้วยเหรอ
สองสองคนสองสองสอง
อ่ะ พร้อมนะอ่ะ
<laughs> โอ้
วันนี้อ่ะรางวัลเดี่ยวของเรา
ครับผม
เอ่อวันนี้เหงาไหมลูกเอายัง
ได้ครับ
อ่าวันนี้เหงาไหมคะมารับรางวัลคนเดียว
เหงามากวันนี้เอาจริงๆก็คือปกติเนี่ยเราต้องแบบเดินกันหลายคนหน่อยแล้วมีพี่พาเวลเดินด้วยแต่ว่าวันนี้คือเดินเดี่ยวคนเดียว
อ่า
ตื่นเต้นตื่นเต้นแบบสุดๆเลยวันนี้
รางวัลอะไรคะบอกไปค่ะ
อันนี้นะครับ Mint Award นะครับ Rookie of the Year Actor ครับ
เออคนเก่
แปลเป็นไทยว่า
ง
ขอบคุณครับ
ปลื้มพอแบบว่าเป็นรางวัลเดี่ยวรางวัลแรกแล้วขึ้นเวที
เออในชีวิตของวงในวงการรู้สึกยังไงมัน
ได้แล้วครับ ก็รู้สึก ขอบคุณแฟนๆทุกคนครับที่ช่วยโหวตกันมาครับแล้วก็ขอบคุณทาง พี เอส พี่ชอตครับ เชสองห้าหกหนึ่งที่ ให้โอกาสภูได้เป็นชาลีแล้วก็ได้เล่น Pit Babe The Series นะครับทำให้ ได้รางวัลนี้
อ่ะพี่ถัก
ความในใจอยากจะบอกพ่อกับแม่เราไหม เพราะเพราะเอ็ดแม่ชอดเนี่ยป๊าป๊ามาม่าเนี่ย
ป๋าเอสครับป๋าเอสไม่ชอตครับก็นี่นะครับภูทำได้นะครับ
เออ
Rookie of the Year นะครับ
จริงๆวันนี้ครูเขินไหมมาคนเดียวปกติเราจะมากับไม่มากับพาเวลหรือก็มากับเออ
เขินเขินเอาจริง
กลางอ่ะ
โอ้โหแล้วตอนแรกคนนี่คือแบบเต็มฮอโอ้โห เขินมากแล้วบันไดเลื่อนเนี่ยลงมาเนี่ยมันมีสองฝั่งนะแต่ยืนมาฝั่งเดียว
อ่ะ อ่ะ อ่า
มันมันขาดอีกหนึ่งฝั่งอ่ะ
เออ
อ่า
เอ
เออ
จริงๆเราจะเดินมาตรงกลางใช่ไหม
อ อ๋อผมนั่งไอ้ตรงไอ้นั่นลงมา
เอาไม่ได้เหรอลูก
ไหลลงมาไม่ได้
แล้วมันยังไงบ้างพอมาคนเดียวมันต้องคุยกับตัวเองว่าต้องทำยังไงหรือว่าจะต้อง
เออมันแบบตื่นเต้นมันใจตุบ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 โอ้ตอนตอนจะขึ้นไปพูดนี่อื้อหือ โอ้ โห
มันคืออะไร
พูดนี่คือ
แบบ มัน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 มือมันสั่นนะตอนขึ้นไปจับมันก็แบบ
จริงๆมันมีมันมีเตรียม speech มาจากบ้านไหมที่จะต้องบอก
มีผมเตรียมมาเพราะว่าอยากจะแบบ
เออเออ และได้พูดเหมือนที่
แล้วได้ใช้ไหม
<laughs> ก็ก็มีบ้างแล้วก็ไม่ได้ใช้บ้างแล้วก็ไปเรื่อยอยู่บนเวทีบ้าง
อ้าวแล้วซ้อมยังไงซ้อมยังไงเขาเตรียมมาซ้อมซ้อมมาก่อนไหม
เราเดินขึ้นมาเลย
อ่าอ่าอ่า
สวัสดีครับผมภูกิตตินนะครับ
อ่า
ขอบคุณมากๆสำหรับรางวัล Rookie of the Year นะครับ ก็รางวัลนี้นะเป็นครั้งแรกในชีวิตของภูนะครับแต่ข้างบนเวทีนี่คือไม่ได้พูดอันนี้ไม่ได้พูด
อ๋อคือ อ๋อคือได้
อันนี้คือ Rookie of the Year แล้วไปต่อเลย
อ๋อ
เอาไปรีบไปเลยเหรอ
ใช่คือมันแบบมันไปแล้ว
พี่
ไปวางไว้ที่ไหนอย่างแรกก่อนเลยคือเดี๋ยวเราจะเอาไปให้ป๋าเอสกับแม่ชอนเนี่ย
อ่าอ่า เออ
เจอเจอเหมือนเจอ
ได้เห็นเป็นเป็นแบบจับเป็นแบบจับกับมือใช่
สัมผัสสัมผัสอ๋อ
คือตอนนี้ทุกคนเนี่ยเขารออยู่ที่กัมพูชาเลยครับเพราะว่าพรุ่งนี้มี Pit Babe Asia Tour ครับที่กัมพูชาเป็น last stop ก็ผมเลื่อน flight เพื่อมารับรางวัลนี้ครับ
อ่า
ขออะไรบอก
แต่นี่ไง
บอกพ่อแม่ไหมว่าแบบเนี่ยได้รางวัลแล้วจะมีตบรางวัลอะไร เป็นพิเศษไหม
เออออนออนขอรางวัลออนขอรางวัล
บอกตอนนี้เลยบอกตอนนี้เลย บอกได้เลย
ไปแม่ช็อตครับ
อ่ะเอาเร็วสิ
มาแล้วครับ Pit Babe The Series
อ่า
ซีซั่นหนึ่ง
อ่า
Pit Babe The Series ซีซั่นสอง
อ่า
ขอแบบฉ่ำๆนะครับ แล้วก็สิงสาละสิง
อะไรทำ อะไรทำ
อะไรสั่ง
ต้องเคลียร์ก่อนอะไรทำ
การแสดงอ่ะ
ให้รอดทั้งคู่
แล้วขออะไรอีกเมื่อกี้จะขออะไรอีก
<laughs> แล้วก็สิงสาลาตายครับ ขอให้ ขอให้ สนุกแบบสมกับการรอคอย
เออ
แน่นอนสนุกแน่นอน
อ้าว แล้วอะไรจะมาก่อนกันเพราะว่าพี่เบฟจะถ่ายพฤศจิกา กับสาราเออไหนมาก่อน
อะไรจะมาก่อนกันอันแน่นะ
ไม่ทำหน้าเหมือนรู้แต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
โทรฟ้องพ่อนะโทรฟ้อง
คือเอาจริงๆตอนเนี้ยมันค่อนข้างจะแบบหลากหลายอย่างอ่าก็คือเราต้องทำหลายอย่างไปพร้อมกัน
อ่า
เออ
เดี๋ยวรอดูว่าไหนจะมาก่อนแต่ว่า
แล้วเรารู้ไหมว่าอะไรจะมาก่อน
ยังไม่รู้ตอนเนี้ยยังไม่รู้แหละยังไม่รู้
และทำแต่ทำไปหมดแล้วเนาะ
<laughs> ยังตอนนี้คือเตรียมเตรียมเวิร์กช็อปนะเตรียมเวิร์กช็อป
อ่า
แล้วตอบเรื่องไหน
เวิร์กช็อปเรื่องไหน
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เรื่องแรกเรื่องสอง
เอาแล้วเอาแล้ว
ทั้งสองเรื่องเอ
เอ อ
ออยู่แล้วก็คือ
แต่อันนี้ถึงกัมพูชานะ
อย่าง เอออย่างหลายคนจะรอดู Pit Babe สองที่จะถ่ายพฤศจิกาแล้วเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหมมันจะกลับมาแล้ว
เอาจริงห่างหายจากการเข้ากองไปนานก็ ต้องกลับไปแบบ ฝึก skill อีกรอบหนึ่งครับ ก็ กับบทชาลีนะครับ ก็หนุ่ม hot nerd ก็ฝากไว้อีกซีซั่นหนึ่งแล้วกันครับ แล้วก็น้องทูบครับ ในสิงสาลาตายด้วยครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ยืนภาพนิ่งยืนภาพนิ่งภาพนิ่ง
ตรงนี้เหรอ
ยืนรางวัลวางไว้ยืนยืนตามภาพนิ่ง แค่วางไว้ ยืนตามภาพนิ่ง
อ่า โอเคครับ
เออแนนถ่ายสิแนนเออ แล้วลูกหัวใจค้างไว้ค้างเออ แล้วเปลี่ยนท่าเปลี่ยนแอคเออ